กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องตอน
อันแนวคนมันก็
บ่แม่น 10 โมงแล้วบ่นี่ บ่ให้เห็นดอก ต้องแนมมา <laughs> ตอนสิเข้าบ่แม่น 10 โมงกลางคืนแล้วพี่น้อง
นี่
บ่อยากอวยไปทางหน้าหลายนะยาว
สองอัน
สองอันจอย จ้ะ
มันเห็นแต่เลียดด้านล่าง เขาบ่ได้ไปส่องเห็นใบมัน
อ๋อ บ่เป็นหยังบ่เฮ้ย
แต่เขาได้ยินเสียงเขาก็จึงฮู้ แต่ว่ามันก็บ่ได้ผิด
อ๋อ
ผิดอีหยัง เขายังถ่ายลงไปเลย <laughs> เลาะถ่าย
งามเนาะ
9 โมง 10 โมงกลางคืนพี่น้อง ยังให้กินอุคลุกคุกเข้ากันอยู่บ่ถอยพี่น้องเอ้ย
สาวจอยยังสิ
จอยมันก็บ่เอาสองจอง เฮ้อ อีกได้ อันนี้กะเพบ่าวมีส่งไปแล้ว ไปเอาไปย่อคนแหละ สองสามเหยือก ทั้งกะเพทั้งโอ มีแต่กะเพ บ่มีโอวัลติน
จับแล้ว ต้องจับ เจ้าโซน
ตอนนี้สาวจอยกำลังคลุกคลุก
คุณจิหล่อ
ปลาเต็มกระซ้ำเพราะว่าคุดกิโล
คุดกิโล
เป็นตะผ่า เป็นตะผ่าสิผ่าหัวเนาะ
เออ
มึงอย่าได้จอยผ่าไอ้ห้องมันหึ่นอยู่
ใส่แป้งทอด
ฟองแป้ง
ฟองแป้งเอาอีกแล้ว
แป้งยังเคยแป้งแค่หรือแป้ง
แป้งทา
แป้งแค่หรือแป้งพร
กินเฮารอบนี่
เอามันทั่ว
ตอนนี้นางบ่ได้ทาแป้ง
หน้านางเลยสุด
ชุบนางก็บ่ได้แดง ถ้านางแต่งหน้านางบ่มีตก
เทิบเด้อ โอ้ยหาว ขออภัยพี่น้อง แถมนางยังเป็นเสี่ยงอีกบ่ ตอนนี้นางยังเป็นเสี่ยงในผมนางกำลัง
เป็นจัวอยู่พี่น้อง
ผมเธอน่ะยาวไว
ยังเป็นจัว
สามคน สามคน นี่แต่แม่เฒ่า หอบเข้าไป เอา จัดไปเนาะ
นี่เด้พี่น้อง ทอดใส่กระซ้ำได้พี่น้องเอ้ย สูตรเจ๊อำรากากีค่ะ เป็นตาแซ่บไหมคะ เฮ้ย ทอดกรอบแฮงเฮ้ยสะคอน
กรอบกรอบ
สลัดดีหน่อยหนึ่งจอย สลัดดีอีกหน่อยหนึ่ง เจ๊วะ
อันนั้นทอดเรียบร้อยพี่น้อง
น่ากินอันนี้ด้วยเนาะ
ห่อใส่กระดาษ
โอ้ย เห็นกล่องแล้วคิดฮอดอันพี่เด้ คิดฮอดพี่คนสวยที่ฝากเด้ กล่องเพิ่นเอง
เป็นกล่องของพี่น้อยเอง
กล่องของพี่ทางกรุงเทพฯ มาแหละ เห็นกล่องแล้วคิดฮอด จักยามใดสิได้กินอีกพี่น้องเอ้ย
ปลานิลทอด
จนสิเคิ่งพี่น้อง เผื่อทอดแล้วนะเต็ม
อันนี้ห้องกระดาษสองสั้น
สองสัตว์แล้ว
ตัวสับมัน ตัวทอดเก่าทอดใหม่ ใช่แล้วมันสิหยดลงไปหากัน
คันมาฮอดนี่ก็ห้องอีกวางนี่วางนี่บ่
กินก็ตับมะฮุ่งมื้ออื่นพี่น้อง
กินกับตำหมักรุ่งพรุ่งนี้
เธอจะคลุกอะไรเนื้อเปื่อยหมดแล้วพอแล้ว
โอ้เครื่องก็ได้ มึงซีมนะจอย
ก็มันซุกสิซีมอยู่
กดอกๆอยู่ เจดำหนังโฆษณาขี่แขวหินกระแพจิตจิตอยู่พี่น้องเอ้ย
พอแก้ง่วงพี่น้อง
เอาเงินไหนเรียนไพ่ทำการแบบจะเจือกท้าย
ตัวล่างแล้วเอามาห่มเตียงพี่เฮ้ย เขาใส่ให้นางใหญ่หมอเขาสิมานั่งเตียง เนี่ยสะใจกำลังเก็บทีเก็บทางพี่น้อง
ถ่ายเดี๋ยวนี้
ถ่าย พอหยอกพี่น้องเลยหาอยู่งาบงาบ สะใจเก็บทีเก็บทางเก็บเตียงและเตรียมสิ พากันเข้านอนและดึกแล้วพี่น้องเลย เตรียมสิลุกแต่เช้า สินอนได้ประมาณนอนคนละชั่วโมง2 ชั่วโมงเฮ้ยจอนมึงเช็ดอันนี้เฮ้ยจอย ไม่เอาไม่เอาใส่ถุงยางใหญ่ไว้เฮ้ย เอาไว้ใส่ต้มใส่แกงพรุ่งนี้ค่ะ
สบายดีพี่น้อง
โอ้ยเห็ดมาเยืดมาหยาดอยู่แต่ละคน เมิดเมื่อรีรอแม่นะพี่น้องเอ้ย
บ่งามพี่น้องบ่จบดอกจักเป็นหยังบ่เบิ่ง
จนบ่ได้นั่งโอ้ยนั่งอยู่จนเจ็บก้นเบิดอันนั่ง
เจ็บกระโดดด่างเนาะ
นั่งอยู่หมองเก่า <laughs> ทุเรศ <laughs> ขออภัยพี่น้องเอ้ยเจ็บหอดกระดวดดากพูดซาวซู
อันนี้ได้หนังลายมันก็สิเจ็บภาษาพื้นบ้านเฮานะพี่น้อง
จักแม่นว่าได้แนวผู้ใดได้แนวแม่เฒ่าค่ะเพิ่นเอิ้นเฮาน่ะแม่เฒ่า
ภาษาพื้นบ้านพื้นเมืองเฮากับแนวนี้แหละพี่น้องเอ้ย เชื่อพี่น้อง
นี่แหละเตรียมเบาสะคอนเตรียมสีบด อันอิหยังเครื่องยำมาเด้พี่น้อง
ตัดโลดตัดโลด
<coughs> เบาสะคอนกำลังเตรียมพี่น้อง
ปั่นลายมันนานละเอียดเนาะ
ปั่นแต่กระเทียมก่อนบ่ ใครแต่มีแนวปั่นเนาะบ่ได้ยากตำ
สบายดีพี่น้องกำลังปั่นเตรียม ปั่นกระเทียมปั่นพริกไว้เตรียมทำน้ำยำพรุ่งนี้ เฮาสิปั่นไว้แต่ยังบ่ทันได้ปรุงดอกปั่น แยกไว้มื้ออื่นมาแล้วก็เทเทเทรวมแล้วก็ ปรุงน้ำยำ
แม่นพี่น้องแม่น
ตอนแรกแล้วสิมีคนสิยำเองลงมือเองเห็นมาสั่งนั่นสั่งนี่ ก็เลยคิดว่าเขาสิมายำมาแล้ววัน
สุดท้ายคามือ อีหมีเหมือนเดิม
เขาบอกว่าบ่สบายเขาบอกให้เฮ็ดเองโลด ก็เลยลงมือเอง
ลงมือเองเลยเฮ้ย ไม่ได้ซ่อนะ
นะเจ๊
มันหลายโพดบ่
มันคือบ่ไป
หลายโพดบ่
บ่ มัน
บ่แม่นแนวปั่น
ปั่นกระเทียมมันยาก
ให้ปั่นตัวนี้บ่เฮ้ย
มันมุ่นแต่ข้างล่าง
สะคอนปั่นตัวนี้ลองเบิ่ง
มันต้องปั่นใส่ตัวน้อย
อ๋อ สิเป็นอยู่บ่ซะ
มันเป็นน้ำแม่นอยู่เฮาใส่น้ำลงไปน้ำ มันสิตีอันนี้มัน
ถ้าเขาบ่ได้ปั่นใส่น้ำเนาะ บ่แม่นแนว ลองเบิ่งปั่นปั่นเบิ่งตัวน้อยเบิ่งมันบ่ไปซ้ำพี่น้องเอ้ย
มันต้องใส่น้ำกระเทียมดองนำ
บ่เฮาบ่ทันได้ปรุงเลย
อย่ามันบูดเด้
แค่ปั่น
<laughs>
พริกแล้วป่านะ
จากกีไปทอดปลา จากกีไปดูดวง
ไปดูดวงอยู่ตอนนี้ โห
เอาแล้วเอามาเทอันนี้
โถน เฮ้ย สิตำบักหุ่งกินกันนี่
เอาไปนะเจ้า
อ๋อ และเครื่องก็อยู่แถวนั้นล่ะ
เอ้ามันคืออืดคือ
ตัวนี้ก็บ่ไปเฮ้ยเฮ็ดได้ ไปปั่นใส่น้ำลงเบิ่งเลย
บ่แน่ มันเละข้างล่าง
สะคอน บาทหนึ่งบาทหนึ่งลองเบิ่ง
ใช้ไปสากกระเบือ
ใส่น้ำกระเทียมดองนะ อยู่ใน <laughs> บ่ได้พี่น้องเอ้ยต้องปั่นใส่น้ำ
ใช้ชากระเบือใน
พี่น้องอยู่กรุงเทพนะเคยใส่ ขวดละ10 บาท
อันนี้เด้
อยู่กรุงเทพแต่มาฮอดบ้านเฮาขวดละ20 กว่าบาท
อ่า
7,000 กีบอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
อือ
เออติ
ห่างกันคนละครึ่ง กายครึ่งอีก
ตัวซื้อมาจากขวดก็เฮ้ย
ซื้อมา10 ขวด
เออ จะไก่ปลักไฟแล้วก็น้ำ
เอากรอบปะที่ไปเคยทอดอยู่กลัวมันจะดำ
นี่ตัวนั้น ลองมึงดูบาดนะ
นี่แน่
มันสิไปบ่
กลัวมันจะตีมันเหนียวได้ปั่นแล้วมันเหนียวมันก็ตูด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 
เสียงยังเกาะ
เออเอาแถว
เสียงหมา
เออแนวที่ได้ทำแบบนี้เห็ดประมาณเขาไปเฮ็ด
แม่สาวก็สิเคย
เข้า ได้นะเอาเข้ามาพี่น้อง กิน
หมุนอยู่เฮ้ย
อย่าบอกนะเละตุ้มเปะ
ผักปัญญัง
มันจะกลายเป็นน้ำปั่น เออ
<laughs>
เขาเอาลงในคลิปในเฟซใส่น้อยนึงพอดีมันอะเด็ก แล้วพอดีมันไปนะมันเป็นก้อน
มันบ่อันนี้ คันใส่อันนี้มัน กระตับมันสิง่ายกว่ามันเตะ
ตำเอา
อันนี้มันกลายเป็นน้ำปั่นแล้ว
โอ้ ตำเอา
บาย
แต่ขกยังอยู่อันหนึ่งอยู่ในตัวใหญ่แต่ว่าสากอันเดียวบสคอนซื้อสากมาอันเดียวหาคนเลย <coughs> ພຸ້ນນະ ຕຽມພາເຂົ້າລະ แม่มินนี่ใส่แป้งนัว ลืมข้าว อยากนอนแฮงแล้ว ข้าแต่ฮาวงาบฮาวเงย สิตำไปหน้าบ้านพี่น้อง โอ๊ย ไม่ใส่ ปั่นบักพริก ได้บ่เฮ้ย เออ ได้แล้วบักพริก แต่กระเทียมนะ กระเทียมน่ะมันเละโพด
มันใส่นี่เนาะ
อุ้ย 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 ครกสิบินเฮ้ย ครกสิบิน ไผพาจับสากในนั้นนะ โอ้ย น้ำลายแตกเด้ โอ้ย เตียงก็จะสิหัก โอ้ย ฝีมือแม่มินนี่ซะอย่าง โอ้
ขี้โคกกับขี้สากนะออกเบิดพอดี
เรียบร้อย สาวจ่อยคนขยัน มาล้างถ้วยตอนดึกอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
สวัสดีพี่น้อง
เสียงจ่อย บ่หลายใบให้นางล้างซะ คันหลายใบคือมื้อนั้นยังว่าสิล้างซอย พี่น้องอะ เจ้ อย่าเป็นแต่ซี้นิ้วบอก สาวจ่อยได้มาล้างซอยกัน เฮาปิดคลิปเฮาก็ล้างอยู่เด้พี่น้อง เฮาสิขอเก็บภาพเพียงแต่นี้พี่น้อง พ้อกันใหม่พี่น้องเอ้ย อยู่แม่งสุขุทุกคน ตอนนี้ง่วงนอนแล้วพี่น้องเอ้ย ดึกแล้ว มันสิเข้า 11 โมงกลางคืนแล้ว ประมาณนั้นแหละพี่น้องเอ้ย
บอกให้ง่ายกับบ่ง่าย
ซื้อรอบนี้ซื้อกัน
ก็สิขอเก็บภาพไว้เพียงเท่านี้พี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกๆท่าน ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้เฮาโดยตลอดมาพี่น้องเอ้ย กับผู้ทอดปลานี่ก็สิได้ทอดกันอยู่นี่แหละ ยังว่าตั้งเคิ่งกะซามพี่น้องเอ้ย ตัวนี้กะมันกรอบแล้วมั้งซุยเอ้ย โอ้ สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ ขอเก็บภาพอยู่บ้านโนนสูงนี่ละ บ่าวสะคอนกับน้ำกับพันอาบ ลาแล้วพี่น้อง